สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มาพบกับแอดตาเหมือนเดิมนะ มาดูนะคะว่าแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันในคลิปนี้มีเจ้าไหนกันบ้างนะคะ ก็จะเริ่มที่แนวทางของผังเลขเด็ดนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะ มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของผังเลขเด็ดนะคะสำหรับผู้ที่แล้วก็เข้าใช่ไหม เข้าแนวทางเลขเด่นเจ็ดหลักสิบบนนะคะแล้วก็ได้ เจ็ด สอง สอง ตัวตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ผังเลขเด็ดให้มาแล้วมีใครรอใครตามอยู่ไหมคะ ให้มาแนวทางเลขเด่นสี่ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี สอง แปด หนึ่ง แล้วก็สี่นะคะ สอง แปด หนึ่ง สี่ นะ ให้แนวทางชุดสองตัวมานะคะ เด่นแปดก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะคะ เด่นสี่ก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะคะ แล้วก็เด่นสองนะ ก็จะมี สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด แล้วก็ สอง เก้า นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ ผังเลขเด็ดจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดทอนนะคะสำหรับเจ้านี้แอดได้มาประมาณสามฉบับนะคะ ซึ่งฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างตัวเดียวนะสำหรับผู้ที่แล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหมคะ ก็เข้าเนาะเข้าแปดหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแล้วนะคะบอกว่าให้เด่นล่างอยู่ที่หกนะคะ ให้เด่นล่างอยู่ที่หกนะหกจะมาไหมแล้วจะมาหลักไหนอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะ ต่อที่ฉบับที่สองนะก็จะเป็นแนวทาง เดินเลขล่างนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่ลงให้นะคะ เป็นแนวทางชุด ที่มีเลขเด่นสามตัวนะคะ ก็คือ เจ็ด เก้า แล้วก็หนึ่งนะคะ เจ็ด เก้า หนึ่ง นะ ต่อมาฉบับที่สามนะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นหลักหน่วยล่างนะคะ ให้มาสองตัวนอกก็คือ ศูนย์ กับหนึ่งนะคะ ศูนย์ กับหนึ่ง ต้องบอกว่าฉบับนี้นั้นแอดไม่ได้ลงสำหรับงวดที่แล้วนะคะอ่างวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันเนาะแอดทอนนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขแปดทิศหรือว่าหัวทองคำนะคะสำหรับเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะสำหรับในงวดนี้นะคะ เลขแปดทิศให้มาเนาะ งวดนี้เด่นอยู่ที่หกกับเก้านะคะ แล้วก็ให้แนวทางที่เป็นชุดสองตัวมาก็จะมี หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สอง หก สาม เก้า สาม หก สี่ เก้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ด หกแปด แล้วก็เก้าแปดนะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เพราะว่างวดที่แล้วนั้นก็เข้าแนวทางเลขเด่นสองกับเจ็ดใช่ไหมคะอ่างวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันเนาะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเลขแปดทิศนะมาต่อที่แนวทางของปักหลักสิบล่างนะคะสำหรับที่แล้วนั้นแปดนั้นไปเข้าหลักหน่วยใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะสลับที่กันก็ได้นะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะปักหลักสิบล่างให้มาคือสอง หก เก้านะคะสอง หก เก้านะอ่างวดนี้จะอยู่ที่หลักหน่วยหรือว่าจะอยู่ที่หลักสิบนะคะก็ลุ้นกันนะคะปักหลักสิบล่างนะเรามาต่อที่แนวทางของแรงพิชิตโชคนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นบนนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็ เข้าแนวทางเลขเด่นบนเจ็ดหลัก หลักสิบบนใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ให้เลขเด่นคือสองกับเก้าเด่นสุดอยู่ที่เก้านะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เลขพิชิตโชคแอดนำมาฝากกันนะ เรามาต่อที่แนวทางของคนคอหวยซึ่งแอดได้มาประมาณ สามฉบับนะคะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งนะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าแนวทางเลขวิ่งบนสามหลักร้อยใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ คนคอหวยให้มาบอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่สี่นะคะแล้วก็ให้วิ่งล่างอยู่ที่หนึ่งรองสองนะคะอ่างวดนี้เลขวิ่งจะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะอ่าต่อมาฉบับที่สองที่สามนะคะอ่าก็จะเป็นแนวทางบนกับแนวทางล่างชุดสองตัวนะอ่าเรามาดูแนวทางบนกันก่อนชุดสองตัวนะคะก็จะมี สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง แปด แล้วก็สอง เก้านะคะให้เน้นสองตัวบนอยู่ที่สี่ เก้ารองหนึ่ง แปด สอง สี่ แล้วก็สอง เก้านะคะงวดนี้จะเข้าไหมเพราะว่างวดที่แล้วนั้นสองตัวนั้นหลุดนะคะอ่าต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างสองตัวเหมือนกันนะคะอ่าให้มาก็จะมีสอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง หก ห้า แล้วก็หก ศูนย์นะคะก็ให้เน้นสองตัวล่างอยู่ที่สอง หนึ่งรอง ห้า หนึ่ง หก สอง แล้วก็หก ศูนย์สำหรับแนวทางล่างงวดที่แล้วนั้นก็หลุดนะอ่าสำหรับแนวทางที่เป็นชุดสามตัวบนนั้นยังไม่ได้มาเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนั้นอ่าได้สามตัวโต๊ดใช่ไหมคะอ่างวดนี้ยังได้ยังไม่ได้มาถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์เรือใบเนาะต้องบอกว่าเจ้านี้นั้นมีท่านหนึ่งขอมาสองงวดแล้วนะคะแต่ว่าแอดไม่ได้ลงให้นะคะไม่ได้มางั้นเองนะคะ สำหรับในงวดนี้ แอดได้มาแบ่งปันนะแนวทางของอาจารย์เรือใบนะคะเป็นแนวทางเลขเด่นนะคะก็คือ สี่ หนึ่ง แล้วก็ห้านะคะ สี่ หนึ่ง แล้วก็ห้านะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากแล้วนะสำหรับใครที่ขอมานะคะอาจารย์เรือใบนะคะเรามาต่อที่แนวทางของคุณนันนะซึ่งเป็นแนวทางล่าง นะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างอ่าก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวแล้วก็แนวทางหลักหน่วยล่างนะคะเรามาดูแนวทางชุดสองตัวกันก่อนนะก็จะมี สาม ห้า สาม หก หก ห้า หก หก เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด หกนะคะแนวทางล่างสองตัวเนาะ สาม ห้า สาม หก หก ห้า หก หก เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด หกนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่างให้มาคือ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะต้องบอกว่า อ่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะคะแนวทางล่างของคุณนันนะสำหรับแนวทางอื่นๆของคุณนันถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะนะเผื่อว่าใครจะรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่หรือว่า กำกำลังที่จะ หาหรือว่ารอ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 อยู่นะคะนะอืมก็ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือไม่นะคะแนวทางของคุณนั่นนะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของแอดพฤหัสนะคะซึ่งเจ้านี้นะเป็นงวดแรกที่แอดลงให้ใช่ไหมอืมสำหรับในงวดนี้แอดได้มาสองฉบับนะคะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวสองตัวนะฝั่งซ้ายเนาะก็จะมีสาม สี่ ห้า สอง ห้า สี่ สาม สี่ สาม ห้า สอง สาม สอง สี่ แล้วก็สอง ห้านะคะส่วนแนวทางล่างให้มาสองหางก็คือแปด สี่กับแปด แปดเนาะอ่าลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะแอดนำมาฝากกันนะคะแอดพฤหัสนะคะเรามาต่อที่แนวทางของคุณเดชพรันนะคะสำหรับที่นั้นหลุดไปใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันเนาะก็จะมีสอง สี่ สาม สี่ สาม เจ็ด แล้วก็สี่ เจ็ดนะคะ สาม เจ็ดแอดยังตามอยู่นะอืมสาม เจ็ดยังตามอยู่เพราะว่างวดที่แล้วนั้นออกสาม แปดนะคะใช่ไหมอืมแล้วก็ แนวทางบนก็ออกเจ็ด สองอืม อืม <laughs> เหลือใจ <laughs> เป็นอะไรที่แบบนิดเดียวแต้มเดียวอะไรประมาณนี้ เนาะมีอาการแบบแอดไหม <laughs> เสียไปแต้มเดียวอะไรประมาณนี้นะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะก็ยังตามต่อนะสำหรับสามเจ็ดแอดนะนะอ่ะเรามาต่อที่แนวทางของ พี่ หนุ่มคนเชียงใหม่หรือว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นตัวเดียวนะคะ เลขเด่นตัวเดียวคือเลขประมูลกองสลากนะคะ ให้มาคือเลขสองนะคะ เลขสอง นะสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดเห็นก็คือเลขเจ็ดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ลงให้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้ให้มาคือสอง สั่งล็อกบนล่างเลยนะคะอ่าสองถ้าสองมาสองจะมาบนหรือว่าจะมาล่าง แล้วจะมาหลักไหนอ่าเราก็มาลุ้นกันนะคะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของคุณวรชัยนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ แล้วก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นบนสอง สองนั้นไปเข้าหลักหน่วยบนใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้มีใคร ตามต่อไหมคะอ่า แนวทางของคุณวรชัยในงวดนี้นะให้เด่นห้าบนนะคะ แล้วก็ให้แนวทางเลขเด่นหลักสิบบนอยู่ที่หกกับสี่นะคะ แนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนอยู่ที่สามกับแปดนะ ให้แนวทางชุดส่วนบนมาก็จะมี หก สาม หก แปด สี่ สาม แล้วก็สี่ แปด ให้เน้นสองตัวบนอยู่ที่ หก สาม กับหก แปด นะคะ ส่วนแนวทางชุดสามตัวบนตรงๆโต๊ดนะคะ ก็จะมี ห้า หก สาม ห้า หก แปด ห้า สี่ สาม แล้วก็ห้า สี่ แปด นะ ให้เน้นสามตัวอยู่ที่ ห้า หก สาม แล้วก็ห้า หก แปด นะคะ เพิ่มเติมชุดสามตัวนะคะอ่าก็จะมี เก้าห้าศูนย์ กับ เก้าห้าแปด ก็ระวังเบิ้ล ห้าเก้าเก้า ด้วยนะอ่างวดนี้จะเข้าหรือไม่ จะเข้าแนวทางเลขเด่นหรือว่าเลขสองตัวสามตัวดีนะคะแนวทางคุณวรชัยนะ แอดนำมาฝากกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ เงินล้านนะสำหรับงวดที่แล้วก็ค่าแนวทาง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองตัวบนเข้าตัวกลับนะสำหรับในงวดนี้ เงินล้านให้มาเนาะแนวทางเลขเด่นสี่ตัวนะคะ ก็จะมี สาม แปด สอง สี่ เด่นสุดอยู่ที่สามนะคะ ให้แนวทางชุดสองตัวมาก็จะมี สาม สอง ไม่มีเนาะ <laughs> สาม หก สาม สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หก แปด สี่ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หก สอง สี่ สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ หก สี่ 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 เจ็ด แล้วก็ สี่ ศูนย์ ถ้าใครที่ไม่ชอบให้เน้นให้นะคะ ก็เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ บางงวดอาจจะไม่ได้เข้าตัวที่เน้นให้นะอ่าเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะอ่าเรามาต่อที่แนวทางของ เลขนำลาภอาจารย์ช้างนะสำหรับงวดนี้นะคะ เลขนำลาภอาจารย์ช้างให้มาแนวทางเลขเด่นสี่รองสามกับเจ็ดนะคะ ให้แนวทางชุดสามตัวมาก็จะมี สี่ สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม เจ็ด แปด สาม เก้า ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ แล้วก็แนวทางชุดสองตัวหน้าเสี่ยงนะก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า แล้วก็ สาม เก้า นะคะ อ้าว มีอีกสี่หางเนาะ ก็จะมี เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็แนวทางระวังเบิ้ลนะ สี่ สี่ สาม สาม แล้วก็ เจ็ด เจ็ด ด้วยนะคะ มาต่อที่แนวทางของอาจารย์สามารถนะคะ แอดต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น เขาให้สองฉบับนะ แต่ว่าแอดลงให้ฉบับเดียวนะคะ เพราะแอดไม่เห็นนั่นเองนะ <laughs> แอดไม่เห็นก็เลยลงให้ไม่ทันนะคะ และฉบับนั้นเข้าด้วยคือ เจ็ดสอง นะคะ เสียดายนะคะ เสียดาย แอดจะพยายามที่จะลงให้ให้ครบนะคะนะ อ่า พลาดไปเลยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ แนวทางของอาจารย์สามารถให้มาเนาะ แนวทางในงวดนี้ให้มานะคะ ชุด สาม ตัว สอง ตัวเนาะ ก็จะมี สี่หกหนึ่ง หกเก้าสี่ สี่หนึ่ง หกสี่ หกเก้า แล้วก็ เก้าสี่ ให้เน้นเน้นอยู่ที่ หกสี่ กับ เก้าสี่ นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบวิ่งรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่ สี่ กับ หก นะ ส่วนตัวแล้วแอดชอบ เก้าสี่ นะ งวดนี้แอดจะซื้อ สองเก้าสี่ <laughs> ชอบนะ อ่า แต่ไม่ทราบว่าจะออกหรือเปล่านะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ อาจารย์ประโชตินะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับนะ อ่า สำหรับงวดที่แล้วนั้นไม่ผ่านนะคะ เพราะว่า สาม นั้นไปอยู่ที่หลักร้อยนะ สำหรับในงวดนี้ให้ดับบนอยู่ที่ศูนย์นะ งวดนี้จะผ่านไหมลุ้นกันนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางเลขดับของกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับขาดล่างเนาะสำหรับที่แล้วก็ให้ดับขาดล่างห้าผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ให้ดับขาดล่างห้าเหมือนกันนะ งวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ อ่ะ ปิดท้ายที่เจ้านี้เลยนะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปทุกๆงวดเลยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ